ครึ่งโล4 ถุงไปเลยนะ เดี๋ยวแบงค์พันแบงค์พันเดี๋ยวขาดอีก100นี่ขายดีกว่าเพื่อนเลย ชนตำรวจมา ของไว้เร็วๆ
<laughs> ตำรวจมา ตำรวจนะ
วาง
มาอีกแล้วนะครับ
เอาอันใหญ่มาคือมาไปเลยไอ้ดาวรับเจ๊หน่อย
โอ้ โอ้ครับ โอ้วันหนึ่งขาย800 โลเลยครับ
ใช่
โอ้โห
รับรองว่าขายวันหนึ่งอะเกือบตันอะอันเนี้ย
เป็นตันเลยนะขายดีครับร้านนี้
ไปใครอยากขายบอกได้เลยเดี๋ยวพี่ญาส่งให้
ครับ
พี่ญาบ้านพี่ญามีเป็นตัน
ครับ โอ้
อะไรก็ดีหมดแหละร้านเรา
ขายอะไรก็ดีหมด
เมนูไหนออกมาก็ขายดีหมด
โอ้
ขายไม่ทันจนต้องตัดเมนูออก นี่แหละ
เผื่อแม่กิน
เอาครึ่งโลเนาะ
นี่ครับ ขีดละ25 บาทนะครับ
ขีดละ 25
ครับ
ครึ่งโล125
1 โล 120ครับ
เพจพี่ญาคนรุม
เพจพี่ญาคนรุมเนาะโอ้
ได้ดูไปที่เพจได้
ครับผมโอเค
โทร 0865198252ก่อน 4 โมงเย็นนะ
ครับ ครับ ก่อน4 โมงเย็น
โทรได้ตั้งแต่เที่ยงคืน
ครับ
จนถึง4 โมงเย็น
ครับ4 โมงเย็น
โอเค เดี๋ยวดิไปบอกให้มาเอานี่มาก่อนนี่หมดแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดดินแดงประชาสงเคราะห์9นะครับ
เนี่ย
ตอนนี้ผมอยู่ร้านพี่ญานะครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกี่โล ครึ่งโล
ตอนนี้พี่ญาก็กำลังขายของยุ่งอยู่นะครับ
ครึ่งโล เอาไปเลยไหม
เนี่ย
เดี๋ยวมาเอานะพี่เอาอะไรคะ สะโพก4ข้าวเหนียว20
อันนี้พี่ญามีเม็ดมะม่วงขายด้วยนะครับ
สะโพก ใส่ปลาไม่มีเลย
ขีดละ 25 บาทนะ
ส่งหมดส่งหมด
โลละ250 บาทนะ
อ่ะเมื่อวานนี้ขาย
เม็ดมะม่วง
จัดโปรหมดใส่ปลาไม่มีเหลือสะโพก4ข้าวเหนียว20เอามา60ขอข้าวอีกห่อหนึ่ง
อันนี้เป็น หมูกระจกนะครับ
ข้าวห่อหนึ่ง10ตอน4พรุ่งนี้หยุดจ้า ให้พี่ญาไปเที่ยวบ้าง เดี๋ยวมีมาอีกเยอะ900 900จ้าจ้า
บ้าน
จ้าจ้าจ้า ขายดีเม็ดมะม่วง เม็ดมะม่วงมาแรงแซงทางโค้งไปเลย
<laughs>
7 8เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเอาเทมาเดี๋ยวแบงค์พันแบงค์พันเดี๋ยวขาดอีก100 นี่ขายดีกว่าเพื่อนเลย
ขายดีเพื่อนเลยครับ
มาใหม่เมนูใหม่
เจ๊คะ
ครับ
เยอะไปหรือเปล่า
เพิ่งขายได้2 อาทิตย์
ครับ
แต่มาดีขายดี
ขายดีมากเลยนะ
อ่ะวันหนึ่ง500 โลเน่าขาดอีก100
โอ้
เอาเท่าไหร่จ๊ะครึ่งโล
ใส่ปลาทูเตี้ยเดี๋ยวเผื่อ
วันละ500 โลเลยนะ
ครึ่งโล
ยอดครับขายดีมากครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่
นี่นะ
เผื่อแม่กิน
เอาครึ่งโลเนาะ
นี่ครับ ขีดละ25 บาทนะครับ
ขีดละ 25
ครับ
ครึ่งโล125
1 โล 125โลละ250
โลละ250 ขายถูกไหม
ครับ ครับ
70 บาท
อันนี้มีขายออนไลน์ไหมพี่
มี
ขายเหมือนกัน
ออนไลน์นะขายดีกว่าหน้าร้านอีก
ครับ
เหมือนเดิมแบบ
ฮะ
ออนไลน์ขายดีกันหน้าร้านนี้นะครับ
ออนไลน์ หมูกระจกขีด25
พวกน้ำพริกพวกอะไรก็มีนะครับร้านพี่ญานะครับ น้ำพริกก็ส่งเหมือนกันนะ
จ้ารอแป๊บนึงนะกินไปก่อน ยืนชิมได้ชิมได้ อันนี้ครึ่งโล
ใครมาร้านพี่ญาก็มาร้าน
มาใหม่นี่เมนูใหม่มาแรง
ผักได้นะครับ ใกล้กันนะครับ
มาแรงแซงทางโค้งไปเลย
ร้านพี่น้องนะครับ
ขายดี เอาตังค์อยู่ในนั้นให้ไปแล้ว ให้ไปแล้ว เมื่อกี้ให้ไปแล้วนะ แล้วก็2 ขีด
ตำลึง10 บาท
เจอไหม เอาแบงค์20ออกมาด้วย
อืม
ขายอะไรก็ดีหมดแหละร้านเรา
ขายอะไรก็ดีหมด
เมนูไหนออกมาก็ขายดีหมด
เท่าไหร่
โอ้
ขายไม่ทันจนต้องตัดเมนูออกไปบ้าง
ครับ
170
อ่ะโอเคตามนั้นตามนั้น107เหลือ10 บาท เอากี่ขีดจ๊ะ
ขีดหนึ่ง
ขีดเดียว25 บาท 25
ข้างล่างนั้นก็มีนะครับน้ำพริกนะครับ
เอาเท่าไหร่จ๊ะ
น้ำพริกนะครับ
ครึ่งโลครึ่งโล2 ถุง
ไก่ทอดนะครับ
โลหนึ่งถุงหนึ่ง
ขายดีครับร้านนี้
ต่อไปใครอยากขายบอกได้เลยเดี๋ยวพี่ญาส่งให้
ครับ
พี่ญาบ้านพี่ญามีเป็นตัน
ครับโอ้
ก็มีทั้งปีเพราะพี่ญาเหมาสวนไว้เลย
ครับ อ๋อตอนนี้พี่ญาเหมาสวนไว้แล้วนะครับ
ใช่เหมาไว้เลยบอกว่าอย่าไปขายไกลนะ
ครับ ใครที่อยากได้ไปขายก็มาหาพี่ญาได้นะ
พี่ญาได้เป็นดิบๆมานะ
ครับ ครับผม
เป็นดิบๆอ่ะ
อันนี้มันต้องทอดใช่ไหมพี่
ทอดก็ได้อบก็ได้สั่งมาเลย
อ๋อ
สั่งได้สั่งได้
ครับ
แต่อบมันต้องลงทุนตู้อบไง
ครับครับ
มันแพงไง
อันนี้ใช้ทอดหรืออะไรพี่
ใช่ทอดถ้าที่ตลาด
นี่ ครับ
ถ้าถามว่าทอดกับอบอันไหนอร่อยกว่าทอดอร่อยกว่า
ทอดอร่อยกว่าเนอะ
ได้อรรถรสกว่า
ครับ
ครึ่งกิโล2 ถุงแล้ว1 กิโลถุงหนึ่งนะ
ครึ่งกิโลนะครับ
1 กิโลนี่มันไม่มีถุง1 กิโลมันมีถุงใหญ่เลยได้ไหม
เอาครึ่งหมึกสอง
โอเค ครึ่งโล4 ถุงไปเลยนะ ขายไม่ทันอย่างเงี้ยขายดีทุกวันอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ย เฉพาะออนไลน์นะวันหนึ่ง500 โลอ่ะเฉพาะออนไลน์
เฉพาะออนไลน์นะฮะ โอ้เรามาขายหน้าร้านนี่แหละครับ
ไม่เกี่ยวนะร้านนี้วันหนึ่งก็200-300
ไม่เกี่ยว
โลก็หมด
อ๋อครับ โอ้วันหนึ่งขาย800 โลเลยครับ
ได้
โอ้โห
รับรองว่าขายวันหนึ่งอะเกือบตันอ่ะอันเนี้ย
เป็นตันเลยนะฮะ <laughs> สุดยอดครับ
เจ๊ ไปดูบิน เวลาไลฟ์สดอ่ะ
ครับครับ
บินยาวเลย
โอ้โห
1 2 3 4ไม่ต้องปิดนะมันร้อนอยู่นะไปปิดเองนะ
500 โลก็ไม่ใช่800 โลก็ไม่ใช่เป็นตันเลยเหรอครับ
ใช่
โอ้โห
ตันหนึ่งนี่ขายแค่บางทีก็2 วัน 3 วัน
ครับครับ
500
ไม่ธรรมดานะครับ
พัฒนาแล้ว
ขายวันละเป็นตันเลยนะ
เอาจ้า เอาเท่าไหร่คะ
อะไรดีคะ
4 ขีด 100 บาท
อ่า4 ขีด 100 บาท
อะไรหวาน ไม่รับแล้วตอนนี้รับไม่ทัน4 ขีด กินก่อนได้นะลูกค้ายืนรอไม่ต้องกลัวแม่ค้าไม่ว่ากินเลย กินเลย
ชิมได้ด้วยนะ
กินได้ กินได้เชื่อไม่ว่า
ชิม
ได้แล้วได้แล้ว ชนตำรวจมาสั่งของไว้เร็วๆ
<laughs> ตำรวจมา
ไม่ใช่พวกตกใจตำรวจมาทำไมเขามาซื้อน้ำพริก
หมูกระจกขายไงเจ๊หมูกระจกขายไง
2 ขีด
หมูกระจกขายไง
ตำรวจมาวิ่งไม่ใช่นะครับ
เปล่าเขามาซื้อน้ำพริกไปขายขนาดตำรวจนะยังซื้อน้ำพริกไปขายเลย
ครับอ๋อเพื่อนมาขายครับนู่นนะครับ พี่ตำรวจนะ
วาง
มาอีกแล้วนะครับ
นอนใหญ่มาคือมาไปเลยไอ้ดาวรับเจ๊หน่อย
โอ้
เจ๊ไม่มีที่จะวาง ไอ้พวกอันนี้มันยกกระมังมาเลยอ่ะ ไอ้ดาวจะไปไว้ไหนไปไว้หลังรถพี่ยีนบอกพี่ยีนเปิดท้ายรถยีนเปิดท้ายรถให้นายาหน่อยเอานี่ไปวางเร็วๆนายเอานี่ไปวางท้ายรถพี่ยีนเร็วๆไอ้พวกอันนี้มันยกกระมังมาเลย ไอ้หนู2 ขีด ไอ้พวกนี้มันยกกระมังมาไม่ทัน
มากินไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปนายไปไว้ท้ายรถพี่ยีนไปเร็ว
อืม
50เขาบอกไอ้ชนตำรวจมาเร็วๆตำรวจยังมาซื้อน้ำพริกไปขาย
ตำรวจมาซื้อน้ำพริกไปขาย
งานอดิเรก งานอดิเรก ตำรวจซื้อน้ำพริกไปขายงานอดิเรก ขีดเอง คนนี้มาก่อนเปล่า
อืม
ให้เขาก่อนนะ
กินแล้วท่านผู้ชม
กินไปก่อนกินไปก่อน
อืม อร่อยมากอร่อยมาก
ยืนรอก็กินไปก่อนดีสิ
เอาอย่างละสอง
เอาไปเลย
สองขีดอย่างละถุง
ฮะ
สองขีดอย่างละถุง
2 ขีด2ถุงใช่ไหม
หมูกระจกขายไงอ่ะ
2 ขีด
เจ๊หมูกระจกขายไง
หมูกระจกขีด25
อืม
2 ขีด
หมูจกด้วยนะครับ
เอาหมูกระจก
2ขีด หมูกระจก2 ขีดพอดี
เอาหมูกระจกสองถุง
นี่ ทุกอาชีพมารับน้ำพริกไปขาย
มารับพริกขายหมดเลยโอ้
ใช่ ทุกอาชีพ
โทษนะครับ
ไม่ว่าเป็นคนทำงานที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
ซื้อไปเยอะเลยนะ ครับครับ
พยาบาลอะไรพวกนี้
ครับ
ก็มารับน้ำพริกไปขายที่ทำงานอย่างเดียวก็พอแล้ว
ครับ
100แล้วก็2 ขีด 2 ถุง
เนี่ยครับใครจะรับน้ำพริกรับเม็ดมะม่วงไปขายนะครับเดี๋ยวผมลง
หมูครึ่งโล4 ถุง
เบอร์โทรนะครับไว้ใต้คลิปนะครับ
ที่สั่งไว้เมื่อกี้นะโอเค
ติดต่อพี่ญาได้นะครับ
หมูกระจกสามถุงหมูกระจกสามถุง
เอาไปคิดตังค์ให้เจ๊ด้วย
เป็น600พอดี
โอ้นี่ของเจ๊เท่าไหร่500เลยนี่รออันนี้125 620คิดเขา620เอามา
กระจก100
ต่อ ยังไม่ได้เลยรอยืนรอไปก่อน ยืนชิมไปก่อนชิม
ไอ้หมูกระจกสามถุงยังไม่ได้เลย
ก่อน ฮะ
หมูกระจกสามถุง
3 ถุงถุงละขีดใช่ไหม
หมูกระจก100
ฮะ
เนี่ย
แป๊บนึงอ้าว100แค่นี้ถุงละขีด3 ถุงนะ
หมูกระจกของขายดีแล้วนะครับ
8 ถุงใช่ไหม
อร่อยครับหมูกระจก
ใครก็มาไปขายกันเยอะหลายอาชีพเลย
ครับ หลายที่เลย
ก็เอาไปขายเป็นงานอดิเรกขายไปขายมาขายจริงเลย
ครับ
ขายจริงเลยอ่ะ เป็นอาชีพจริงๆเลยฮะ3
ขายไปขายมาขายจริงเลย
ถุงก็75นี้100 175เอาไปถุงไหมจะได้200โอเค ได้ไม่ต้องทอนไง
มีสะโพกไหมหญิง
อ้าว 200 บาท
ขอหน่อยสอง 40 บาทแล้วก็ข้าวเหนียวค่ะ
200 บาท
ก็จก100จ้ะ
จ้า น้องไม่มี
50 บาท
หมูกระจก100
หมูกระจกร้อย
เอาให้หนู2 ขีด
94ไหมเจ๊ไป
70 บาท 95 บาท
94 94
ที่บอกเอามาให้เจ๊แล้วนี่ตรงนี้แล้ว
ใหญ่นะ
ยอสองอัน
100เดียวนะ
แล้วตัวละเจ้าสองขีด
เท่าไหร่จ๊ะ2 ขีด 2 ถุง ร้อนนะลูกมัด
เดี๋ยวต้องมัด
มัดแบบเดี๋ยวกินหมดแล้ว จ้ารอแป๊บนึง2 ขีด 2 ถุง
25
100 200พอดี
5 70 80
200
20 บาทได้ไหมคะ
อันนี้25จ้า1 ขีดอันนี้เท่าไหร่
อันนี้50 บาท
50อันนู้นเอา75
90 บาท
50อันนี้25 75
ปลากี่ตัว
75จ้า
เอานั้น2 ขีด
จ้าจ้าจ้า
เอากี่ตัวคะ
75ค่ะ ตอน25
ไม้สดพอดีนะ
ตอน25จ้า
30 บาทจ้ะ
โลนะจ๊ะ กินได้เลย
จ้า
มีบ่อยไหมเนี่ย
มีทุกวันเลย
มีทุกวันนะครับ
มีทั้งปี
ครับ ขายวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ
นี่เดี๋ยวนี้มี LINE MAN ด้วยนะ
ครับ
LINE MAN สั่ง LINE MAN ได้ร้านพี่ญา
มีไลน์แมนมาด้วย โอ้มีไลน์แมนด้วยนะครับ
ทันสมัยปะล่ะ
ครับ
เอากี่ถุงพี่โย อันนี้2 ขีด
ไม่ธรรมดาครับ
เอา
สูตรพิเศษคืออะไรพี่
อะไรอ่ะ
น้ำพริกสูตรพิเศษดีป่ะ
คืออะไรล่ะ น้ำพริกสูตรพิเศษไม่มี มีแต่สูตรธรรมดามันไม่หมด
อ๋อพี่บอกว่าพี่
ครับ
เป็นอย่างอื่นไหมพี่
น้ำพริกเหมือนกันหมดน้ำพริกหมูกระจกก็เปล่า
อ่า
มีอะไรพี่บ้างพี่วันนี้พี่
มีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่างเลย อันนี้เนี่ยเหรอได้
หนังไก่หมดยังหวาน ไอ้น้ำพริกหนังไก่หมดยัง หมดแล้ว
วิ่งหนังไก่หมดแล้วนะ
150เอ้ย175อันนี้125อันนี้50ถึง2 โลมา175จ้า
เป็นไหม
ตอน325 325 325จ้า
โอ้ยพี่
2 ขีดนะ
คนนี้ใช่ไหมพี่ญาที่ขึ้นในเฟซ
จ้าพี่ญา
ใช่เนาะ
ได้ตัวเป็นตัวจริง ไม่โกหก
อันนั้นด้วยนะ
ไม่ใช่ตัวปลอม
อ่า
2 ขีดด้วยนะ
จ้า อันนี้2 ขีดนะ2 ขีด50กับ50 100 เดียวจ้ะ100 บาท
เอาหมูยอสอง
ถุงละขีด2 ถุงนะ
ใครจะมาสั่งของก็สามารถ ติดตามได้แฟนเพจของพี่ญานะครับพี่ญาคนรุมนะครับ
ถุงละขีด2 ถุง ใครอยากซื้อไปขายเอาไปเลย
หรือว่าจะโทรมาเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ
มันขายดี มันขายดี เนี่ยเพราะว่าอะไรมันใหม่มันใหม่คนชอบ
ครับ ครับ
กินเลย
ทอดใหม่ๆเลยนะ
คนชอบกินใหม่ๆถ้าเราไปทอดใหม่ๆแล้วเราจะขายดี
ครับ ครับ
ใครอยากรับไปขายมีนะมีดิบๆส่ง
อันนี้ขาย ครับ มีดีส่งด้วยนะฮะ
เอาขายแล้วถูกลงไหม
อาชีพนี้คือง่ายสุดแล้วนะ
ครับ
ง่ายที่สุดในโลกเลยอาชีพนี้
แพ็คแล้วก็ขายนะครับ
ไม่เอาขาย
เอา ปลาร้า2 ขีด
อ้าวไอ้หวานไอ้หวานมารับออเดอร์คน LINE MAN หน่อย หวานมารับ LINE MAN หน่อย
เท่าไหร่รับกับ
ขีด
ปลาร้า 2 ขีด
ขีด
แล้วก็ปลาข้าวสาร2 ขีดครับ
ถ้ารับไปขายนี่คิดเท่าไหร่
ใครอยากสั่ง LINE MAN ก็เข้าไปได้เลย
ครับ
ถ้ารับไปขายนี่ลดลงไหม
ลดอีกเอาดิบๆไปทอดเองเลยขายดี
พี่ฝีมือพี่
จ้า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  เอาเท่าไหร่2 ขีด
ติดตามหน่อยนะ
2 ขีด 2 ขีด 50จ้า เนี่ยขายดีแล้วก็ทอดง่ายแล้วก็
ครับ
ขายง่าย
ขายง่ายด้วยนะ
อาชีพที่ง่ายที่สุด
เอาตรงนี้ 2 ชิ้นแล้วก็เนื้อ2
ครับ
ชิ้น
ง่ายกว่าไก่ทอดอีก
ง่ายไก่ทอดดีนะ
2 ขีด
จ้า
เม็ดมะม่วงนี่ไม่ต้องหมักนะครับ
ใครไม่มีงานทำตกงานเนี่ยเอาไป ขายได้เลยสบาย
ขายได้เลยนะ
กำไรก็งาม
ครับ
ขอบอก อันนี้กำไรงามกว่าไก่ทอด
กำไรงามไก่ทอดดีนะ
ใครไม่มีอาชีพเอาไปทำแบบสบายสบายเลย
ครับ
50 บาทจ้า นี่เขาสั่งไว้ครึ่งโล
แล้วใครมาสั่งไลน์แมนเขาสั่งไงพี่
เขาก็โทรไปหา LINE MAN ไง
อ๋อ ครับ
เขาก็โทรไปหา LINE MAN ว่า
เอาไอ้นั่นมา2 ลูก
ร้านพี่ญาเขาก็สั่งมาแล้ว LINE MAN ก็มารับของแล้วก็ไปส่งถึงบ้านเลย
ครับครับ
เขาไม่ต้องมาเองแล้วไม่ต้องมายืนรอไง
ครับ ให้ LINE MAN มาซื้อเองนะครับ
เอาอะไรคะ เนื้อสะโพกสอง สะโพกสอง
นะครับ LINE MAN นะครับ มา สั่งนะครับ
2 อัน 20ไม่ได้ดี เอาไปจ้า
กินได้เลยป่ะเนี่ย
กินเลยกินเลย
เอาขีดหนึ่ง
ขีดหนึ่ง 2 อัน 20เดี๋ยวแป๊บนึงดูนี่แป๊บนึง
เอาน้องเก็บ20 บาทนะ เก็บตังค์20 บาท
<laughs> ครับครับได้ครับ
เอามาขีดเดียวเนาะ ขีดละ25
อันนี้25เหรอ
จ้า
ไป2 ขีด 50
เอา50ไปเลย
เนี่ย2 ขีดไปเลยนะ
ไม่พอขีด
ไม่เอาไปเดี๋ยวบางทีเด็กมันจะกินด้วย
50 2ขายดีเพราะอะไรมันขายถูก
ครับ
ขีดละ25
ใช่ ที่อื่นนี่ก็ไม่ได้นะครับ
มันขีดละเขาขายที่ตลาดเนี่ยนะขีดละ50ขีดละ50
ครับ โลละ500แล้วนะฮะ
ขีดละ25จ้า
ไลฟ์สด
แล้วผมเอาครึ่งโลนะครับพี่ญา
จ้าจ้า ครึ่งโล75เอาไก่มาแล้วไก่มาแล้ว เอาครึ่งโลเอาเม็ดมะม่วงเหรอ
ใช่ใช่มะม่วงครับ
ระวังร้อน ดาวลบ ครึ่งโลจ้ะ125ขีดละ25 ไปไว้ตรงนี้ไปไว้
ครับ
นู่นเอาไว้ตรงนู้นเออวางไว้ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวหมดก่อนนะครับ
เอาอะไรหนูเอาอะไร
เอาพี่เอาน้ำพริก
สะโพก
กากหมู50นะ
กากหมู50
น้ำพริกกากหมู50
สะโพกเนี่ยนะ กี่อันจ๊ะ
30
30
275 บาท 2 ขีดนะน้องหมู ไก่ยัง100รวมไก่100
ได้รอแป๊บนึง30ก่อน20
น้ำพริกปลาร้า
พริกปลาร้าไปซื้อฝั่งนู้นเลยจ้า
สั่งไว้
ไปซื้อตรงไอหวานอ่ะ2 ขีด 50
ไก่ไม่มีค่ะ
ขีดละ25 2 ขีด 50กินดูสิ มาชิมชิมชิมร้อนๆเลย ใหม่ๆมันจะอร่อย ใหม่ๆมันอร่อย ไม่มีน้ำมัน ไม่มีเอาเลย50อร่อยใหม่ๆอ่ะ ครึ่งโล125ครึ่งโล125จ้าจ้าจ้า ครึ่งโล125
เนี่ย คนเยอะนะครับตลาดดินแดงนะครับช่
375จ้า
วงเช้านะครับ
เอาเท่าไหร่
ที่นี่เป็นตลาดเช้านะครับมีทุกวันเลยนะ
ขายดีทุกวันเลยนะ ขายดีทุกวันในเม็ดมะม่วง
ครับ
คนกินไม่เบื่อเนาะ
กินไม่เบื่อนะครับ
คนกินไม่เบื่อนะคนกินทุกวันมีนะซื้อทุกวันกินทุกวันมีนะ
ครับ
กินเลยกินเลย มันอร่อยแล้วมันใหม่ มันใหม่ เอาเท่าไหร่จ๊ะครึ่งโลกี่ถุงคะ เดียวนะ งั้นโทรศัพท์รับโทรศัพท์ให้หน่อย
20จ้ะ มีค่ะ
เดี๋ยวจ๊ะ
เอาอะไรจ้ะ ไปเรียนเหรอคะ เรียนจ้ะไปไหน ได้ไหม
เดี๋ยวรอแป๊บมารออย่างนี้เลย เอาอะไร2 ขีดเม็ดมะม่วง50เฮ้ย125 75จ้า ครึ่งโลเนาะ ครึ่งกิโลเจ๊เท่าไหร่2 ขีดนะ
อืม ไก่ทอดเนาะ
มันมาใหม่ๆมันอร่อย มันอร่อยแล้วมันเก็บได้นาน
ครับ
อร่อยมันหอมไงกินแล้วมันหอมแบบ
ครับ
ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะเนี่ย
ครับ ไม่มีใส่เกลือใส่อะไรไม่มีนะครับ
เอาอะไรมาขายขายได้หมดอ่ะ
ครับ
เพราะอะไรเพราะเราเอาแต่ของดีๆมาขาย
ครับ
เอาเหลือ5 บาทจ้า ค้าเอาไว้ใจไงเราอะไรมาขายก็ขายได้หมด
ครับ
เอาเท่าไหร่เจ๊2 ขีด นะ2 ขีด อันนี้เท่าไหร่ดาว
นี่103
103อันนี้103 108 108 108เอาเท่าไหร่เอ่ย ขีดหนึ่ง อันนี้ขนาดอยู่ข้างหลังก็ขายดีนะ แอบไปข้างหลังแล้วเนี่ยไม่มีที่วาง
ครับ
ก็ยังขายดีนะ
ครับ
108ไอ้ดาวเขาบอกว่าไม่ถึง ของหนูว่า50นะ
5 ตัวก็
63
ปลาอะไร
ข้าวเหนียว20 83 93 100 เดียวไอ้ดาว
ปลาในรถอะ
อ๋อปลานิลตัวละเท่าไหร่10 บาท5 ตัวก็50ใช่ป่ะดาว50 90 90เดี๋ยวหนูคิดให้ใหม่50 50 90 90กับ50 104เหลือ40เอาเม็ดมะม่วงไหมเหลือ40
ข้าวเหนียวมีป่ะ
อันนี้2 ขีด
ข้าวเหนียวมีไหม
ข้าวเหนียวมีเยอะ เอาเม็ดมะม่วงเปล่า2 ขีด
ชิ้นน้องเรียนสองห่อ
อก2น่อง2อีกหนึ่ง
เนี่ยขายดีทุกอย่างครับร้านนี้ครับ
สอง
ข้าวเหนียว
น่องไม่มีน่องไม่มี
ร้านพี่ญาขายตั้งแต่ตี 3ยัน จนถึง9 โมงนะครับ
ข้าวเหนียว10 บาท
50 50จ้าจ้ากินได้50เป็น100ขายทุกวัน ขายทุกวันอันนี้มีทุกวัน อะไรนะ กินไปก่อนเดี๋ยวก่อน เหนียวสองเหนียวสอง ไอ้ดาวขอข้าวเหนียวสองห่อดาว
ขีดละ25เอาไหม3 ขีด
สอง 30เจ๊
เท่าไหร่คะ
30ตอนนี้ เท่าไหร่เจ๊
3 ขีด
3 ขีด
ยังไม่ได้ใส่เกลือใช่ไหม
ไม่ใส่อะไรเลย กินธรรมชาติไงอร่อยดี
4 ขีดเลยก็ได้
ไม่ต้อง4 ขีดเอาไปครึ่งโลดิ
กิโลเท่าไหร่
เอาคิดไป120พอไป
กิโลไม่ใหญ่
พูดง่ายเนาะ
<laughs>
ครึ่งโลไปเลย
ลดให้ด้วยนะฮะ
ลดให้5 บาท
ลดให้5 บาทด้วยนะฮะ
โลเลยลด5 บาท
<laughs>
เอาเท่าไหร่จ๊ะ
เอา2 ขีด
2 ขีดนะ
30 บาท
2 ขีด เอาจ้าจ้า2 ขีด 50เป๊ะแน่นแน่น2 ขีด 2 ถุง
อืมของที่ท้องถุงนะ
40เจ๊เอา40 บาท เจ๊เอา2 ขีด 2 ถุง 40จ้าชิมเลยชิมเลย จ้าจ้ารอแป๊บนึง2 ขีดโอ้ยเดียว2 ขีดนะค่ะค่ะ
รอน่องยังไม่เสร็จ
น่องยังไม่ได้
เจ๊ได้ยัง
เม็ดมันใหญ่นะ
ครับ
เม็ดเบลอเลย2 ขีด
เอารวมเลยนะ
ขีดละ25
ได้ กลมๆเนี่ยใหญ่ๆ
25เดี๋ยวเท่าไหร่ 25ค่ะ 25
ข้าวเหนียว
เท่าไหร่เจ๊ ค่ะ อร่อยอันนี้ที่ค่ะที่
55
25
หมูยอก็มีนะหมูยอ
หมูยอน่ะนะเหลืออยู่
ครับ10 บาท
เอาเท่าไหร่จ๊ะขีดนึงนะ
เอาอะไรคะ
ครึ่งโล125ฮะ
ข้าวเหนียวไว้แล้ว
อันไหน เอาขีดนึงได้ หมูกระจก
ขายยังไงอะคะ
ขีด25
ขีดละ25 บาท โลละ250
ใช่เหมือนกันเลยกับเม็ดมะม่วง
เป็นมะม่วงนะ
50พอนี่ครึ่งโลนะ50เหลือ10 บาท เจ๊กระจกกินจ้ารอแป๊บนึงนะ กระจกเท่าไหร่
มาอุดหนุนก็ได้นะครับ ตลาดดินแดงนะครับประชาสงเคราะห์9นะครับร้านพี่ญานะขายตี 3ถึง9 โมงนะครับ ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปเราจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
125 150